ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ใบเตยจะมารีวิว ของที่ซื้อมานะคะ ของที่ซื้อมาก็คือ อันนี้ค่ะ มันจะเป็นบ้านนะ เป็นกล่องธรรมดากล่องใส่คุกกี้นะคะเดี๋ยวจะเอาขึ้น นี่นะคะจะเป็นแบบนี้ ข้างในไม่มีคุกกี้นะ จะเปิดดู ไม่มีอะไรเลยว่างเปล่า ก็คือ เอาของออกไปแล้วนะคะ เอาคุกกี้ออกแล้ว นะคะ ไปเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ อย่างต่อไปก็คือ Monster High นะคะ มอนหรือมันก็ได้นะคะ ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ข้างหลัง สะท้อนแสง ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะว่า ข้างในมันเป็นไง ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ซื้อมาตอนแรกจะแกะแล้วแต่ว่า ก็ เดี๋ยวมาแกะดีกว่านะคะ เอากรรไกรตัดไปเลย เยี่ยม แกะมา อุ๊ย ขอโทษค่ะ ตั้ง นะคะ อันนี้เขาแถมมาให้นะคะ เป็นอันนี้ ที่ทาเล็บ ให้ที่ติดเล็บค่ะ เป็นสติกเกอร์ อันนี้นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง โป้ง ชี้กลางนางก้อย โป้ง ชี้กลางนาง ก้อยมีสองอันนะคะ สองแบบ นะคะ มีได้ทั้งสองนิ้วนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เอาวางไว้ก่อน ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ติดนี่นะคะ แล้วอันนี้ก็จะ อันนี้นะคะ น่ารักนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดกัน นะคะ ในนี้มันก็จะมีอันนี้ แล้วก็เป็นนี้ค่ะ น่ารักดีนะ แล้วก็จะมีบันทึกนะคะ บันทึก ก็จะมีอะไร นี่ก็เป็นบันทึกเหมือนกันนะคะ เป็นของ โฮปฮูดอะไรอะ ผู้ชายของคุณไฮและคุณนายไฮ นะคะ ถ้าเขาใส่หูฟังนี้แล้ว ก็ตอนแรกเป็นคนธรรมดาเนาะ แล้วพอถ้าเขาใส่หูฟังเพลงแล้วเขาก็จะกลายเป็นตัวนี้ <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> นะคะส่วนนี้ก็จะเป็น แบบนี้อะไร นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็มีแมวนี่ก็มีนี่ นะคะอันนี้เขาก็จะเป็นเกมให้เล่นนะคะ ส่วนอันนี้ดูหน้านี้หน้านี้สวยจัง เขาให้ทำอะไรอ่ะ เราทำไม่เป็นหรอก นะคะอันนี้ก็จะเป็น ทุกคนนะคะ หน้านี้จะสวยมาก นี้ไดอารี่ที่รักนะคะ นี่นะคะของเธอ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน การ์ตูนนะคะ แต่อันนี้มันดูไม่เหมือนจริงเลยอะ เหมือนจริงจะหัวมันจะโอเคนะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของราศีอะไรพวกนี้นะคะ นี่ ให้ดู อุ้ยมีหลายเล่มมากเลยอะ เยอะนะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นมา ชุบ นี่ ใบสั่งซื้อหนังสือนะคะ นะ ข้างหลัง ค่ะ แล้ว ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ นี่